เคยสงสัยกันไหมครับว่านะครับโซโลนั้นสรุปแล้วตาของพี่แกนั้นบอดจริงๆ หรือเพียงแค่ปิดตาเอาไว้ เพื่อรอเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างเคาะจอ2ทีเพื่อเป็นการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย เชื่อว่าไอ้ประเด็นนะครับหลัง time skip ของโซโลเนี่ยหลายคนนั้นเนี่ยก็คิดว่าตาของโซโลที่ปิดไปนั้นเนี่ยมันรอเปิดออกหรือเปล่าเพื่อเป็นพลังอะไรออกมา แต่นะครับอดีตผู้ช่วยของอาจารย์โอดานั้นได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าอาจารย์โอดานั้นตั้งใจให้โซโลเนี่ยตาบอดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยไม่รู้เหตุผลอะไรนะเลยทำให้ในตอนนั้นน่ยก็พับโปรเจกต์นี้ไป แต่พอเป็นช่วงเหตุการณ์ 2 ปี time skip มันก็คือเป็นช่วงที่เหมาะเจาะและกันที่อาจารย์โอดะก็น่าจะคิดแหละครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทำให้ไอ้เจ้าโซโลนี้เนี่ยตาบอดเสียทีนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปที่เราได้เห็นนะครับพี่โซโลของเรานั้นกลายเป็นไอ้หนุ่มตาบอดส่วนที่มาที่ไปหรือเหตุผลและกันว่าโซโลไปโดนให้ตาบอดได้อย่างไร จะเป็นเหตุผลที่อาจารย์โอดานั้นจะเปิดเผยในภายหลัง ก็ถ้าใครเป็นแฟนวันพีชนั้นนะครับก็เฝ้ารอและการเปิดเผยครั้งนี้ของอาจารย์โอดาก็หวังว่านะครับจะเป็นการเปิดเผยที่มันพีคของเรื่องและกันนะเพราะหลายคนนั้นก็คาดหวังกับประเด็นกับเรื่องนะครับตาของโซโลที่บอดไปอย่าลืมเคาะจอ2ทีเพื่อเป็นการกดไลค์กับคลิปนี้และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยล่ะ